กราบสวัสดีชาวสปอยทุกท่าน วันนี้ผม เอ เค พี Channel จะมาสปอยหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริง ที่มีชื่อเรื่องว่า Boston Strangler นักฆ่ารัดคอแห่งบอสตัน หนังอาชญากรรมคดีฆาตกรต่อเนื่อง ที่มีพร้อมทั้งดราม่า เหตุการณ์ฆาตกรรมและสืบสวน พร้อมรับชมแล้ว ไปฟังผมสปอยกันครับ เปิดเรื่องมาเราเจอชายคนหนึ่งที่นั่งฟังข่าวกีฬาและจดหนังสือไปด้วย แต่เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องจากห้องข้างๆ หลังจากนั้นมีคนแจ้งตำรวจ พอตำรวจได้มาถึง ตำรวจทำการเคาะห้องแต่ไม่มีคนเปิด และได้ให้เจ้าของที่พักไขกุญแจ ตำรวจได้เดินเข้าไปในห้องและพบผู้หญิงนอนเสียชีวิตแล้ว ย้อนไปอีกสามปีเราเจอครอบครัวของลอเรต้า ไมคอฟลินนางเอกของเรื่อง เธอเป็นนักข่าวที่ Record of America พอนางเอกเจอข่าวที่หนังสือพิมพ์ เธอก็เดินทางไปที่ทำงานและเอาข่าวที่เจอติดที่บอร์ด หลังจากนั้นนางเอกเดินไปหาแจ็ค แจ็คเป็นบกของนางเอก ไม่ว่านางเอกจะทำข่าวเรื่องไหน ต้องผ่านแจ็คก่อน นางเอกถามแจ็คเรื่องคดีตำรวจถูกจับเพราะแทงหวยเถื่อน สำนักงานข่าวเดอะโกลบและเดอะเฮรัลด์ลงข่าว แต่สำนักงานนางเอกไม่มีข่าวจะลง และนางเอกก็โดนแจ็คตอบกลับมาว่า เธอไม่มีงานทำหรือไง เห็นได้ไหม ฝ่ายข่าวอาชญากรรม ผมมีหกคนทำงานนี้แล้ว และแจ็คก็เดินไป นางเอกมานั่งที่โต๊ะและเจอข่าวแม่ม่ายถูกรัดคอ จากนั้นนางเอกก็เดินมาหาเจนนี่โค เจนนี่โคเธอเป็นนักข่าวแฝงตัว นางเอกยกเครื่องพิมพ์ของตัวเองให้เจนนี่โคไป เมื่อสอบถามได้ข่าวมาทำได้ยังไง จากนั้นนางเอกได้ไปบ้านแม่และสถานที่เกิดเหตุ วันต่อมานางเอกเดินทางมาหาแจ็คเพื่อขอทำคดีฆาตกรรม แต่แจ็คไม่ให้นางเอกทำ เพราะเธอไม่มีประสบการณ์การทำข่าวฆาตกรรมมาก่อน นางเอกได้บอกแจ็คไปว่าคุณไม่ให้ฉันทำ ฉันจะมีประสบการณ์ได้ยังไง พอคุยไปคุยมาแจ็คยอมให้นางเอกทำข่าวฆาตกรรม นางเอกอยากเปลี่ยนข่าวเพราะข่าวเดิมมันจำเจนั่นเอง พอนางเอกได้ข่าวฆาตกรรมมาทำแล้ว นางเอกก็เดินทางมาที่ตึกที่เกิดเหตุฆาตกรรมในทันที แล้วก็เจอผู้ดูแลตึก และนางเอกขอให้ผู้ดูแลตึกเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นอะไรบ้าง เขาเจอเธอนอนอยู่บนพื้น ขาอ้าออก ข้อเท้าถูกมัดไว้กับเก้าอี้ มีด้ามไม้กวาดเสียบอยู่ที่ระหว่างขา และมีถุงน่องผูกเป็นโบที่คอผู้ตาย พอฟังเหตุการณ์จบ นางเอกเดินทางมาที่สถานีตำรวจ หารายงานชันสูตรศพผู้ตายที่เธอทำคดีอยู่ พอได้แฟ้มชันสูตรศพมาแล้ว นางเอกได้สูดหายใจเข้าลึกจนสุดปอดและทำใจก่อนดู เพราะเธอไม่เคยทำคดีแนวนี้มาก่อน ผลชันสูตรศพพบว่ามีถุงน่องไนลอนมัดแน่นรอบคอผู้ตาย ผูกเป็นปมสองทบที่ต้นคอผู้ตาย นางเอกจดบันทึกและออกจากสถานีตำรวจมาพบกับตำรวจคนที่ได้รับแจ้งความเหตุฆาตกรรม ตำรวจดูกัน นางเอกอยากรู้ว่าปมที่ผูกเป็นสองปมหรือปมเดียว ตำรวจดูกันไม่สามารถตอบให้ได้ เพราะเขาเป็นแค่สายตรวจ แต่เขาบอกได้แค่ว่ามันเป็นปมที่ซีเอียนสุดๆที่เคยเจอมา นางเอกกลับมาเขียนข่าว สาวที่ถูกฆาตกรรม ปมเชื่อมทั้งสามมีสิ่งที่เชื่อมโยงกัน แต่ละคนได้พบช่วงเวลาที่สยดสยอง
Leave a shadowy
ฆาตกรที่ย่องมาเงียบๆคนที่ควบคุมความบ้าคลั่งของตัวเองอย่างระมัดระวัง และสุขุมอย่างมาก พอที่ล็อกกรอบประตูตอนออกไป นางเอกได้ตีพิมพ์ข่าวฆาตกรรมฉบับแรกของตนเองออกไป แต่ฆาตกรยังลอยนวล หลังจากนางเอกเขียนข่าวออกไปก็ทำให้แจ็คบกของนางเอกถูกตำหนิหนักมาก เกี่ยวกับข่าวที่นางเอกเขียน แจ็คบอกนางเอกไปว่าจะไม่ตีพิมพ์ฉบับหน้าให้กับนางเอกอีกแล้ว แล้วให้นางเอกไปทำข่าวแนวเดิม นางเอกกลับมาที่บ้าน และมีคนโทรมาบอกข่าวนางเอก มีผู้หญิงถูกฆ่ารัดคออีกราย เป็นรายที่สี่ แต่รอบนี้นางเอกได้ทำข่าวกับเจนนี่โค ทำข่าวฆาตกรรมรายที่สี่ นางเอกกับเจนนี่โคต้องช่วยกันเขียนข่าว นางเอกกับเจนนี่โคต้องรีบหาข้อมูล ไม่งั้นข่าวจะถูกปลดจากหน้าที่หนึ่ง นางเอกและจินโควุ่นโทรหาญาติเจนสเนแวน นางเอกและจินโคต้องตามหาญาติของเจนสเนแวนเหยื่อรายที่สี่ให้เจอและได้ลงข่าวหน้าหนึ่ง นางเอกเดินทางมาสถานที่เกิดเหตุ แต่ตำรวจไม่ยอมให้นางเอกเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ และโดนไล่เข้าไปรอข้างนอก นางเอกมากับจินโคและเจอกับโจ โจเล่ารายละเอียดให้ฟัง คนร้ายทิ้งเหยื่อไว้บนเตียง ไม่มีร่องรอยงัดแงะ ค่อยๆใช้เวลา สามเดือนที่ผ่านมามีผู้หญิงห้าคนถูกฆ่ารัดคอ การฆ่ารัดคอแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของเมือง ไม่มีเบาะแสถึงวิธีการที่คนร้ายเลือกเหยื่อ คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว นักฆ่ารัดคอแห่งบอสตันต้องถูกจับ ตัดมาที่บ้านของนางเอก นางเอกกำลังทานข้าวกับครอบครัว ก็มีโทรศัพท์มาว่าตำรวจพบเหยื่อฆ่ารัดคออีกราย นางเอกไปที่สถานที่เกิดเหตุ เหยื่อรายที่ห้ายังไม่ถูกฆ่ารัดคอ เธอบรรยายรูปพรรณของคนร้าย ดูเหมือนคนร้ายเป็นคนทั่วไป ผิวขาว สีผมเข้ม ใส่ชุดคนงาน คนร้ายได้ลงมืออีกครั้งโดยวิธีการเดิม บอกเหยื่อไปว่า คนดูแลตึกให้มาดูหม้อน้ำ ทาสีห้อง และเหยื่อหลงกลให้เข้าไปในห้อง และทำการฆ่ารัดคอหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปี แพทริเชีย บิเซตจนสิ้นลม แพทริเชีย บิเซตเหยื่อรายที่ห้า และได้มีการประกาศข่าวผู้เสียชีวิตเหยื่อทั้งห้าราย หญิงลอเรนถูกฆ่าข่มขืนรัดคอ หญิงสาวห้าคนถูกฆ่ารัดคอในพื้นที่บอสตัน แพทริเชีย บิเซตถูกฆาตกรรม หญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่ารัดคอในอพาร์ตเมนต์ตัวเองที่ลอเรน โดยมีถุงน่องกับชุดแนบเนื้อรัดแน่นรอบคอ นักศึกษาบอสตันวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกพบโดยเพื่อนร่วมห้องสองคน โดยมีถุงน่องผ้าไหม รัดคอในอพาร์ตเมนต์ตัวเองในแบ็กเบย์ แพทริเชีย บิเซตรายล่าสุด ถูกฆ่ารัดคอในอพาร์ตเมนต์ตัวเองในแบ็กเบย์ที่อาศัยอยู่คนเดียว แพทริเชีย บิเซตเธอท้องได้สามเดือน แพทริเชีย บิเซตเป็นชู้กับนิวสัน หลังจากนั้นนิวสันก็ได้ถูกจับกุมตัวมาสอบปากคำ นิวสันให้คำปฏิเสธไม่ได้พบกับแพทริเชีย บิเซตในคืนที่เธอถูกฆ่า นิวสันได้รับการปล่อยตัวเพราะหลักฐานไม่เพียงพอ ตัดมาที่บ้านของนางเอก นางเอกคุยกับสามี สามีของเธอได้เลื่อนตำแหน่งที่ทำงาน และจะต้องทำงานนอกเวลาในสำนักงาน สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วมีปากเสียงกัน และสามีเธอก็ล่วงจากเก้าอี้ไป ในขณะเดียวกันตำรวจจับกุมตัวพอลเดมซี่ เขาเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่ารัดคอหญิงสูงวัย ตำรวจใช้เวลา สี่สิบห้า นาที พอลเดมซี่เขาก็รับสารภาพเป็นผู้ฆ่ารัดคอหญิงสูงวัย พอลเดมซี่เคยเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเมื่อ สี่ ปีก่อน ก่อนจะเกิดเหตุฆ่ารัดคอครั้งแรก เหยื่อเป็นผู้หญิงสูงวัยถูกพบเป็นศพโดยมีถุงน่องรัดรอบคอ ตัดมาหานางเอกกับจีนโค นางเอกกับจีนโคได้ตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับสำนักงานกรมตำรวจ ว่าทำงานกันช่วยๆ ตำรวจไม่รู้อะไรสักอย่าง ที่ไร้จุดบกพร่อง ไร้ใบหน้า ไร้ตัวตนของคนร้าย หลังจากนางเอกกับจีนโคได้ตีพิมพ์ข่าวออกไป อัยการสูงสุดได้ออกมาแถลงข่าว เขาได้แต่งตั้งจอห์น แบททอมลีเป็นรองอัยการสูงสุดเพื่อดูแลและสืบสวน ทั้งหมดนี้ก็ได้เป็นเพราะนักข่าวคู่หูนางเอกกับจีนโคตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของกรมตำรวจ และบอกนางเอกกับจีนโคไปว่า พวกเธอจะไปรู้อะไรเรื่องงานของตำรวจ นางเอกกลับบ้านไปดูแลลูกสาวลูกชาย พอมองไปหน้าต่างมีชายยืนอยู่หน้าบ้านของเธอ พอมองกลับมาอีกครั้งกลับไม่เจออะไร นางเอกได้หยิบไม้เบสบอลลงไปดู แต่กลับเจอลูกชายและมีจดหมายอยู่หน้าประตู จดหมายเป็นรูปภาพนางเอกกับจีนโคถูกกากบาทหน้า เหมือนบอกเป็นนัยๆว่าเธอสองคนเป็นรายต่อไป วันถัดมา นางเอกได้เดินทางมาที่กรมบัญชาการตำรวจเคมบริดจ์เพื่อหาข้อมูลของอัลเบิร์ตเดซานโว อัลเบิร์ตเดซานโวเป็นชายสองบุคลิก ชายชุดเขียวกับชายช่างวัด ทุกคนเรียกเขาว่าชายชุดเขียว เพราะเขาใส่ชุดคนงานสีเขียว ชายช่างวัด เขาทำเป็นมองหานางแบบกล่อมให้สาวๆยอมให้เขาเข้าห้องเพื่อจะวัดตัวพวกเธอ จากนางเอกได้ข้อมูลของอัลเบิร์ตเดซานโว นางเอกมาหาสายสืบคอนลี่ แล้วเอาข้อมูลของอัลเบิร์ตเดซานโว ให้สายสืบคอนลี่ว่าอัลเบิร์ตเดซานโวเป็นคนฆาตกรรมหญิงทั้งหกราย สายสืบคอนลี่ได้บอกนางเอกไปว่าไม่ใช่อัลเบิร์ตเดซานโว เขาติดคุกอยู่ตอนเกิดเหตุฆาตกรรมหกรายแรก นางเอกยังปักใจเชื่อว่าเป็นอัลเบิร์ตเดซานโวเลยไปปรึกษาจินโค จินโคพานางเอกไปหาข้อมูลการปล่อยตัวของอัลเบิร์ตเดซานโว พบว่าอัลเบิร์ตเดซานโวยื่นคำร้องต่อศาล ขอปล่อยตัวก่อนกำหนดบอกว่าไปหาลูกเมีย นางเอกได้โทรไปบอกสายสืบคอนลี่ว่าอัลเบิร์ตเดซานโวถูกปล่อยตัวก่อนกำหนด สองเดือนก่อนเกิดเหตุฆาตกรรมรายแรก ต่อมาได้มีข่าวว่าอัลเบิร์ตเดซานโวตกเป็นผู้ต้องสงสัย แม้ยังอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชของรัฐ และยังมีข่าวออกมาอีกว่าอัลเบิร์ตเดซานโวมีทนายจำเลยอันดับหนึ่งค่าตัวแพงมาช่วยคดี สายสืบคอนลี่ได้พาเพื่อนบ้านโซฟีคลาร์ก ไปชี้ตัวอัลเบิร์ตเดซานโวที่โรงพยาบาลจิตเวชของรัฐ แต่กลับชี้ตัวจอห์นนาซา จอห์นนาซาถูกจับเพราะเขาฆ่าเด็กปั๊มตอนออกไปปล้น เขาติดคุกมาได้หนึ่งปีแล้ว หลังจากอัลเบิร์ตเดซันโวตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ไม่นาน อัลเบิร์ตเดซันโวก็ยอมรับสารภาพ และได้มีจอห์นแบททอมลี รองอัยการสูงสุด มาเก็บคำสารภาพของอัลเบิร์ตเดซันโว ที่โรงพยาบาลจิตเวชของรัฐ อัลเบิร์ตเดซันโวตั้งใจรับคำสารภาพในคดีฆ่ารัดคอเหยื่อทั้ง สิบสาม ราย อัลเบิร์ตเดซันโวยอมรับเขาเป็นคนทำ หลังจากอัลเบิร์ตเดซันโวยอมรับสารภาพและมีการตีพิมพ์ ความหวาดกลัวนักฆ่ารัดคอจบลงแล้ว ตำรวจกำลังลามือจากคดี นางเอกไม่พอใจคดีจบง่ายเกินไป นางเอกได้ไปคุยกับบก.คิดว่าตำรวจล้มเหลว บก.ยังช่วยไม่มากพอ นางเอกโดนไล่ออกจากห้องและสั่งพักงานหนึ่งสัปดาห์ คู่หูของนางเอกจีนโค ได้รับรายงานใหม่ จีนโคยังบอกกับนางเอกอีกว่าถ้ามีเหตุฆาตกรรมอีก เธอจะทิ้งทุกอย่างมาทำ นางเอกได้เดินทางไปหาแม่ของเบเวอรี่ ตำรวจเขาจะไม่ตั้งข้อหาอัลเบิร์ตเดซันโวในคดีฆาตกรรมของเบเวอรี่ แต่จะตั้งข้อหาอื่นให้อัลเบิร์ตเดซันโวติดคุกตลอดชีวิต และนางเอกก็ได้กลับบ้านมาคุยกับสามี แล้วก็ขึ้นไปกอดลูก แล้วก็หลับไป วันถัดมานางเอกมาทำงาน นางเอกได้รับสายจากสายสืบดอไลท์ตำรวจมิชิแกน สายสืบดอไลท์ได้บอกนางเอกว่า รัฐมิชิแกนมีผู้หญิงถูกฆ่ารัดคอ หก คน สาเหตุสุดท้ายจะคล้ายกับนักฆ่าแห่งบอสตัน พูดได้ว่านางเอกก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคดีฆาตกรรมฆ่ารัดคอก็ไม่ผิด สายสืบดอไลท์ได้ถามนางเอกไปว่า คุณคิดว่าอัลเบิร์ตเดซันโวเป็นผู้ร้ายอยู่ไหม นางเอกกลับบ้านเก็บข้าวของเดินทางไปรัฐมิชิแกน มาพบกับสายสืบดอไลท์ในทันที สายสืบดอไลท์ได้ให้ข้อมูลแฟ้มคดีกับนางเอก นางเอกได้โทรไปหาจีนโคให้ไปสืบหาข้อมูล ว่าอัลเบิร์ตเดซันโวกับแดเนียลมาร์คเกี่ยวข้องกันยังไง หลังจากจีนโคสืบหาข้อมูลมาได้ เจนนี่โคก็โทรหานางเอกทันที อัลเบิร์ตเดซันโวกับแดเนียลมาร์คอยู่โรงพยาบาลจิตเวชเดียวกันนานสามเดือน หลังจากนั้นตำรวจได้บุกจับแดเนียลมาร์คมาสืบสวนแต่ไม่ได้ตั้งข้อหา สายสืบดอไลท์ถามแดเนียลมาร์คนายอยู่ไหนตอนผู้หญิงเหล่านี้ถูกฆ่า แดเนียลมาร์คได้ตอบสายสืบไปว่าผมไปเรียนที่บอสตัน สายสืบดอไลท์ไม่มีหลักฐานเอาผิด แดเนียลมาร์ค เลยถูกปล่อยตัว นางเอกต้องการฟังเทปบันทึกคำสารภาพของอัลเบิร์ตเดซันโว เลยโทรหาสายสืบคอนลี่ นางเอกรู้ว่าสายสืบคอนลี่ได้สำรองเทป ให้การของอัลเบิร์ตเดซันโวไว้ แต่สายสืบคอนลี่ได้ลาออกจากการเป็นตำรวจแล้ว ผันตัวไปเป็นผู้กำกับแทน แต่ยังส่งเทปมาให้กับนางเอกผ่านทางจดหมาย นางเอกได้ฟังเทปบันทึกคำสารภาพของอัลเบิร์ตเดซันโว ที่ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนฆ่าเหยื่อทั้ง สิบสาม ราย เพื่อแลกกับเงินเลี้ยงดูครอบครัว หลัง จากนางเอกได้ฟังเทปบันทึกคำสารภาพของอัลเบิร์ตเดซานโว
This is John Bottomley. The date is February fourteenth, nineteen.
นางเอกเลยไปหาโรเบิร์ตเดซาน
Albert,
โว
please state.
พี่ชายของอัลเบิร์ตเดซานโว นางเอกต้องการเจอกับอัลเบิร์ตเดซานโว
Look,
หลังจากนางเอกได้คุยกับโรเบิร์ตเดซานโวก็มีสายมาหานางเอกจากอัลเบิร์ตเดซานโว นางเอกต้องการเข้าเยี่ยมอัลเบิร์ต นางเอกคิดว่าอัลเบิร์ตต้องมีเรื่องให้เล่ามากกว่านั้น หลังจากอัลเบิร์ตวางสายและนัดให้นางเอกมาช่วงเวลาเยี่ยม ณ ตอนนั้นมีผู้คุมยืนดูอัลเบิร์ตคุยโทรศัพท์กับนางเอก อัลเบิร์ตได้เดินกลับห้อง หลังจากคุยโทรศัพท์กับนางเอก อัลเบิร์ตก็โดนนักโทษคนอื่นฆ่าตายในห้องขังของตัวเอง พอนางเอกทราบข่าว นางเอกได้เดินทางไปยังเรือนจำโดยทันที และมีผู้หญิงปริศนา เอาที่อยู่ของแฮร์ริสันให้กับนางเอก นางเอกก็ได้โทรกลับไปหาเจนนิโค คู่หูของเธอ ถ้าเธอไม่กลับมาภายในหนึ่งชั่วโมง ให้พาตำรวจไปที่บ้านเลขที่ สี่สองหก ถนนโคลัมเบีย นางเอกได้ไปถึงที่อยู่ของแฮร์ริสัน แฮร์ริสันเคยเป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชเดียวกันกับอัลเบิร์ตเดซันโว จอห์นนาซา และแดเนียลมาร์ค แฮร์ริสันเล่าว่าแดเนียลมาร์คกับจอห์นนาซาและอัลเบิร์ตเด ซานโว
They were at it every day for weeks.
ช่วยกันคิดคำสารภาพให้กับอัลเบิร์ต
They had a stack of newspaper clippings,
ทำให้อัลเบิร์ตเด ซานโวจำรายละเอียดการฆาตกรรม เหยื่อทั้ง สิบสามราย
quizzed the cells all about the details.
จนฝังไปในสมองเพื่อแลกกับเงินรางวัล จอห์นนาซาได้
I remember Marsh saying,
ให้เบลลี่
you gotta get it so deep in your brain that you believe it yourself.
ทนาย ของตัวเองมาจัดการทุกอย่างทนายเบลลี่บอกกับอัลเบิร์ตเดซานโวจะทำให้เขารวยและโด่งดัง
Make 'em rich and famous.
อัลเบิร์ตเลยคิดว่าตัวเองจะหาเงินได้หลาย ล้านไปเลี้ยงดูครอบครัว
Albert thought he was gonna make a million bucks off it.
หลังจากนางเอกได้ฟังเรื่องราวจากแฮร์ริสัน
Support his family.
นางเอกเดินทางไปยังเรือนจำเพื่อพบกับจอห์นนาซานางเอกได้สอบถามจอห์นนาซาว่าทำไมถึงช่วยอัลเบิร์ตจดจำทุกรายละเอียด เขาได้บอกกับนางเอกไปว่าผมแค่ช่วยให้อัลเบิร์ตนึกออก ที่อัลเบิร์ตเดซานโวฆ่าไป สิบสาม ราย สิบสาม รายมันเยอะเกินจะจำได้ทุกรายละเอียด ยิ่งอัลเบิร์ตจำได้มากเท่าไหร่ จอห์นนาซาก็ได้เงินเยอะมากเท่านั้น ไม่สำคัญว่าอัลเบิร์ตจะเข่นฆ่าไปเท่าไหร่ ผู้คนอยากเชื่อว่าเป็นอัลเบิร์ต และมีแบบอัลเบิร์ตอีกมากมาย ผู้ชายเข่นฆ่าผู้หญิง มันไม่เริ่มที่อัลเบิร์ต และมันจะไม่จบสิ้นที่อัลเบิร์ตเดซานโวอย่างแน่นอน จอห์นนาซาได้บอกกับนางเอกไปอย่างนั้น นางเอกได้กลับมาสำนักงานข่าว Red Cross of America นางเอกได้ตีพิมพ์ว่า ผู้ชายคนหนึ่งก็แค่ใช้นักฆ่ารัดคอมาบังหน้าเพื่อ
Another man used the Strangler as cover to get rid of women they didn't want around anymore.
กำจัดผู้หญิง ที่ตัวเองไม่ต้องการให้ อยู่ใกล้ตัว เจ้านายที่ทำเลขาท้อง
The boss who got his secretary pregnant,
แฟนเก่าที่เป็นโรคจิต
his psychotic ex-boyfriend.
อัลเบิร์ตเดซานโวเป็นแค่ทางออกใกล้มือของทุกๆ
Just painstakingly his way out for everybody else.
คน ความหวาดกลัวนักฆ่ารัดคอ แห่งบอสตัน
He and I are he just wanted to move on.
ได้จบลงแล้ว